ทั้งเงินและสิ่งของก็พยายามเอาแบบของโรตารี่นะครับ หลั่งไหลกันมานะครับ
เราปรบมือให้กับท่านนายอำเภอหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่สโมสรโรตารี่ซึ่งนำโดยสโมสรโรตารี่นราธิวาสท่านนายกต่วนมารินีบอทองวันนี้ได้นำอดีตผู้ว่าการภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่สากลท่านละออและสุภาพบุรุษจุลานันท์จินดาพร้อมด้วยนายกรุ่นหนึ่งร้อยสิบสี่นายกรุ่นหนึ่งร้อยสิบเก้านายกรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดและนายกหนึ่งร้อยยี่สิบอีคลับนะคะพร้อมด้วยสโมสรสโมสรโรตารี่นราธิวาสได้ลงพื้นที่ บ้านมูโนะ อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจากเหตุการณ์ที่เกิดผลิตพลุระเบิดในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาสโมสรโรตารี่ของเรานะคะ ได้ลงพื้นที่ไปแล้วหนึ่งครั้ง ได้มอบของที่จำเป็นและก็มอบเงินสดพอการนี้ได้ออกข่าวไปสโมสรโรตารี่ต่างๆในภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่สากลเล็งเห็นถึงความสำคัญมอบความห่วงใยมายังชาวบ้านมูโนะวันนี้โอกาสดีค่ะนะคะหลายสโมสรตามที่ดิฉันได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ได้ลงพื้นที่มาด้วยตัวเองจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอดีตผู้ว่าการภาคละออจินดาเชิญตามมาค่ะ อยู่กับท่านอดีตผู้ว่าการภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่สากลท่านละออจินดาซึ่งท่านลงมาในพื้นที่บ้านมูโนะด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจและก็มอบทุนทรัพย์ให้กับคนที่ได้คนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า คือโรงงานเก็บพลุเนี่ยระเบิดค่ะตอนนี้เราอยู่กับท่านแล้วสวัสดีค่ะ ท่านละออคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ลงพื้นที่มาที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแต่มาเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าขนลุกอ่ะ
ค่ะ
เออเขาจะลำบากแค่ไหนนั้นอะไรที่พวกเราคนไทยเราช่วยกันได้ก็อยากจะส่งกำลังใจทุกคนไทยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจและส่งความช่วยเหลือมาช่วย ผู้ประสบภัยที่บูโนะนี้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านละออมากนะคะที่เห็นใจชาวน
รานครศรีครับ
ที่ไหนครับ
นครปฐมครับ
ครับผม
กับใหญ่ครับ
คนสวยที่ไหนครับ
สโมสรท่าเรือกาญจนบุรีค่ะ
นี่คุณคุณนะ
สรสงขลาครับ
สงขลาครับ
สงขลาค่ะ
สงขลา
หาดใหญ่ค่ะ ค่ะสมุทรปราการนะคะ
กับใหญ่ครับ
กับใหญ่
คนลังหาดใหญ่ค่ะ นราธิวาสค่ะ
นเรศวรครับ
ท่าศาลาค่ะ
นราธิวาสคุณผู้ชมที่รักคะท่านก็จะเห็นนะคะว่ามาจากสโมสรโรตารี่รุ่นหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะซึ่งมียอดเงินนะคะแล้วก็มีหนึ่งร้อยสิบแปดมีหนึ่งร้อยยี่สิบ E ครับหนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็อดีตผู้ว่าการภาคละอจินดานะคะที่ท่านเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะตอนนี้นะคะมีผู้ได้รับผลกระทบมารอแล้ววันนี้เรานำเฉพาะเงินสดมาเท่านั้นนะคะจะเป็นเท่าไหร่บาทนี้ไม่บอกกันละถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นรอบที่สองแล้วค่ะอีกสักครู่นะคะพวกเราหลังจากที่มอบเงินเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็จะลงไปในพื้นที่นะคะตามกันมานะคะ ป้ายนี้คือจากสโมสรโรตารี่รุ่นหนึ่งร้อยสิบสี่และกลุ่มเพื่อนสังสรรค์หรรษาซึ่งวันนี้นำโดยท่านลาวันตวนเพลงนะคะจะดูว่าเป็นใครบ้างแนะนำตัวแต่ละท่านเลยค่ะ
ครับอดีตนายกณัฐพัฒน์จิตธรรมพงศ์นะครับจากสโมสรโรตารี่กับใหญ่ครับรุ่นหนึ่งหนึ่งสี่ครับ
ค่ะ กับใหญ่หนึ่งหนึ่งสี่กับใหญ่
อดีตนายกบุญชรัตน์บุญหนุนทรัพย์ค่ะอ่าอดีตนายกหนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะพี่ไก่นะคะลาวันนะคะ จากสโมสรโรตารี่สมุทรปราการและสุภาพบุรุษนะคะพี่นุชค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึกมาถึงที่นี่แล้ว
ค่ะ ดีใจมากนะคะที่ได้เป็นตัวแทนพวกเราทั้งหมดได้เป็นตัวแทนของรุ่นหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็เป็นเพื่อนสังสรรค์หรรษานะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาร่วมกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ค่ะ
มามอบเงินให้กับผู้ที่ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะขอบคุณ
ค่ะจากกลับใจค่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ครับดีใจ ดีใจมากนะครับผมไม่นึกเลยว่าผมได้มาที่นี่นะครับได้เห็นสถานที่จริงๆนะครับในวันนี้
ค่ะ เดี๋ยวลงไป
ได้เห็นสภาพแล้วก็โอ้โห
ลงไปด้านใน
มันค่อนข้างจะหนักอยากจะไปสำรวจด้านในครับ
ค่ะ ค่ะค่ะท่านนายท่านอดีตนายกคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ภาคใต้ซึ่งแบบไม่ไม่ไม่ไกลจากหาดใหญ่ด้วย แล้วก็วันนี้ได้มาก็คือเหมือนกับว่าทำลายข้อข้องใจทุกอย่างแล้ว เพราะว่าอยากจะมาที่นี่ตั้งแต่วันวันที่เกิดเหตุ
เราสี่คนมาขอมอบเงินให้กับโมโมโนใช่ไหมคะ
ค่ะมูโนะค่ะ
ในจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญมอบด้านหลังเลยค่ะตอนนี้มากาเซ่ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอเชิญรุ่นหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ
ค่ะจากสโมสรโรตารี่สุพรรณิกานะคะสุพรรณบุรีนะคะก็ได้ทราบข่าวกับเพื่อนร่วมรุ่นนะคะคุณ ตวนมาลินีนะคะ นายกนราธิวาสนะคะก็ว่า ทางนราธิวาสเกิดเหตุพลุระเบิดนะคะก็พวกเราไม่นิ่งดูดายก็อยากจะลงมาแล้วก็จองตั๋วมาเพื่องานนี้นะคะแล้วก็ขอมาให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ คือพวกเราโรตารี่เราจะ ไม่ทอดทิ้งกันนะคะค่ะก็ดีใจที่สุพรรณิกาได้เป็นส่วนร่วมในการช่วยบำเพ็ญประโยชน์ในในตรงนี้นะคะ
มีความรู้สึกเห็นใจ
ค่ะ
ก็เลยรวบรวมกันมาจากสโมสรมาช่วยบรรเทาความทุกข์
ค่ะ
ขอให้สู้ๆต่อไปเพื่อเราจะคอยช่วยเหลือโรตารี่มีอะไรก็ช่วยเหลือสังคมตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนี่มีซองอีกเยอะค่ะมีซองเยอะ ตอนนี้เราอยู่กับรุ่นหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ซึ่งตัวแทนที่มารับมอบมามอบวันนี้ก็คืออดีตนายกสุมาลีเนื้ออ่อน แล้วก็อดีตนายกธีรยุทธ์เนื้ออ่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณสุมาลีคะเป็นตัวแทนของสมาชิกรุ่นหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทนของหนึ่งหนึ่งสองนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่ภาคเดียวนะ
ค่ะ
ของของหนึ่งหนึ่งสองจะรวมมาทั้งหมดทั้งสี่ภาคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสามสามสามศูนย์ สามสามสี่ศูนย์ สามสามห้าศูนย์ สามสามหกศูนย์นั่นหมายความว่าทั้งประเทศนะคะ
ค่ะ
ของหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ค่ะ
ก็ก็รวบรวมกันนะคะ เป็นน้ำใจของสมาชิกทุกๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่าการภาคนะคะ อดีตนายกนะเราก็เป็นอดีตกันทั้งหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ น้ำใจของทุกท่านค่ะที่ส่งกันมานะคะ วันนี้เราก็ได้มากันเยอะนะคะ แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกท่านนะคะ ที่ส่งมอบกันมาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ Boleh dok song adi, boleh duit dak lagi saat ni. Kalau telon ni tu molek dah hati tu.
Segar lagi.
Segara. Ha, rumah kena banyak rak.
Dua tuping.
Dua ratus keping. อ๋อหลังคาเสียไปประมาณยี่สิบตันดอกแกมาตีแหละ หอมหมดอ๋อไม่มีคนเสียชีวิตนะ Hari tu dah ada rumah dah.
อยู่สองคน
อ๋อมูโนจริงๆคือคนมูโนดั้งเดิม Wak gapo wak gapo?
Ada buat gapo lah ni anak.
Duk saja, อยู่เฉยๆให้บ้านหรือเปล่ามีเขาจะสร้างบ้านให้ไหม
ไม่ครับโดนนิดเดียวครับ
อ๋อโดนนิดเดียวนะโอเค นี่มาดูคนนี้บ้างเป็นยังไงบ้างคะ นะเป็นไงบ้างคะ
ใจหายเลยค่ะ
ใจหายบ้านทั้งหลังเลยเปล่า
ทั้งหลังค่ะ
ค่ะแล้วก็มีใครอยู่บ้างไหมวันนั้น
มีแฟนแล้วก็ลูกสาวสองคน
มีบาดเจ็บอะไรไหมคะ
มีมีโดนขาด้วย
อ๋อนี่คือโดนค่ะ
แล้วก็บนหัว
บนหัวนะอัลฮัมดุลิลละห์เนาะ
ค่ะ ค่ะสโมสรโรตารี่
รู้ไหมรู้ไหมว่าทำไมถึงชัดชัดสโมสรรถที่ขึ้นรู้จักไหม
ก็รู้จัก
รู้จักสมาชิกนี่เออค่ะขอบคุณมาก
บริขายข้าวยำแล้วค่ะ
ก็เป็นความรู้สึกที่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะความเศร้าโศกเสียใจถ้าไม่มีการเสียชีวิตนะก็คงจะ ทุเลาเบาบางลงได้บ้างแล้วก็พร้อมได้รับกำลังใจจากหลายๆองค์กรและก็หนึ่งในองค์กรเหล่านั้นก็คือสโมสรโรตารีได้เยอะหรือเปล่าคะ
ยอดเงินวันได้เก้าหมื่นกว่าบาทเกือบแสนนะคะรวมๆกับสมาชิกต่างพื้นที่แล้วก็แสนกว่าบาทเราก็แจก
ค่ะ
ครอบครัวละ สามพัน บาทวันนี้มา
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะได้ลง
ก็รู้สึก ดีใจค่ะที่ได้ช่วยเหลือเขาบ้างในสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะเพื่อประทัง
ขอบคุณท่าน อดีตนายกภาวนาสอศรีอ่อนมากๆนะคะท่านก็จะเป็นผู้ช่วยภาคในเร็ววันนี้ค่ะ
ความสำเร็จ ในภารกิจที่ได้เดินทางมาและก็เดินทางกลับสู่ ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะสโมสรโรตารี่ว่าท่านนัชบุดินเนี่ยท่านเป็นนักการเมืองที่อยู่ในพื้นที่ และท่านก็ไม่เคยละเลยนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมครั้งนี้ นอกจากท่านมาขอบคุณพวกเราแทนชาวบ้านแล้วเนี่ยท่านก็บริจาคเงินด้วย
เป็นไงคะเอ่ยอะไรสักนิดนึงไหมคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ทั้งคนที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็ผู้ที่มายื่นมือมาช่วยเหลือนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้ได้รับแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับขอขอขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โลกมีความสำราญทั้งระทมอุราโลกที่เราหวังมาฟังชีวาจีรังรวมพลังและแรงใจสร้างโลกเราให้แจ่มใสนี่คือโลก
มันเกิดความน่า
สลดด้วยนะ
หดหู่นะแต่เราก็ต้องเราก็ต้องให้กำลังใจ
ริกัน จิต ผูกพันช่วยกัน เต็มใจ โลกมีความสำราญทั้ง
ตอนนี้นะคะเราทีมงานของสโมสรโรตารี่ภาคสามสามสามศูนย์โรตารี่สากลนำโดยท่านละออจินดานะคะอยู่กับท่านนายอำเภอนะคะเราอยากจะฟังกันค่ะ
ครับก็ต้อง
ท่านคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทางสโมสรโรตารี่ สามสามสามศูนย์นะครับ ทราบว่ามาจากหลายจังหวัดนะ ทางพระพระประแดงราชบุรี สมุทรปราการกาญจนบุรี นะครับ
หัวหิน
สงขลาหัวหัวหินนะครับ นราธิวาสนะมากันเยอะเลย นะครับ ครับ ก็แสดงถึงว่าถึงถึงพี่น้องเรานะอยู่สามจังหวัด พอมีเหตุการณ์เนี่ย ก็ได้เรื่องน้ำใจหลั่งไหลนะครับ มาจากพวกเรา โดยเฉพาะพื้นที่นี้ไม่มีใครกล้าเข้าแต่ว่าท่านสโมสรโรตารี่ นะครับมาถึงที่นะครับผมนับถือน้ำใจน้ำใจของทุกคนนะครับ ต้องช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับ พื้นที่สามจังหวัดจริงๆไม่น่ากลัวครับเป็นพื้นที่ที่น่าเที่ยวนะและทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ด้วย นะครับและพี่น้องสามจังหวัดเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจนะครับ
เราปรบมือให้กับท่านนายอำเภอหน่อยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จากสรอีขับนะคะ ได้รับข่าวก็เลยรีบรีบมาที่นี่กับคณะของพี่เป็ด แล้วก็โรตารี่ของพวกเรา หลาย ๆ สโมสรนะคะ ตั้งแต่ตอนตอนล่างถึงตอนบนค่ะ ก็ มีความรู้สึกว่าควรจะไปรอบนี้ก็จะไปบอกเพื่อนๆ ให้มาช่วยกันมาช่วยเหลือที่นี่นะคะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือตลาดมูโนะนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นการค้าชายแดนเป็นตลาดที่มีผู้คนนะคะมากมายจับจ่ายหาซื้อกันนะคะ ซึ่ง เรียกว่าเป็นแหล่งเป็นแหล่งการค้าชายแดนเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ โดนพังทลายนะคะด้วยอุบัติภัยที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะ ของการ ของโรงงานพลุระเบิดนั่นเองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาช่วยตัดผมผู้ประสบภัยตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็วันนี้ค่ะ วันนี้เสร็จสิ้น จบโครงการแล้วค่ะ ผลตอบรับดีค่ะ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากที่ พลุระเบิดเนี่ยค่ะ บางคนเขาแบบมันผ่านไปสองสัปดาห์กว่าแล้วอะค่ะ คือยังไม่ได้ตัดผมแล้วเหมือนบางคนที่ห้องน้ำอะไรพังหมดเลยนั่นก็คือสามารถมาตัดผมสระผมอะไรที่นี่ได้อะค่ะ จากวิทยาลัย วิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกค่ะ ค่ะ ขอให้สู้ๆนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางกลับแล้วจากสโมสรโรตารี่นะคะภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากลซึ่งนำโดยอดีตผู้ว่าการภาค สามสามสามศูนย์ ท่านละอและสุภาพบุรุษจุลานันท์จินดานะคะพร้อมด้วยนายกสโมสรโรตารี่ตัวแทนจากรุ่นหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะรุ่นหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบแปด รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบ อี ครับนะคะพร้อมด้วยโรตาเรียนท่านอื่นๆนะคะผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพื้นที่สองและพื้นที่ห้ากำลังจะเดินทางกลับหลังจากที่เราเราเราได้ลงพื้นที่ที่ มูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะในการที่จะสมทบมอบเงินเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะหลังจากนั้นนอกจากเงินสดแล้วที่เราร่วมกันมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบแล้วนะคะเรายังเป็นตัวแทนมอบวัสดุก่อสร้างโดยผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับมอบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวสำหรับการต้อนรับนะคะโดยเฉพาะชาวบ้านที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราที่เดินทางมาไกลต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะนี่คือด้วยไมตรีจิตของสโมสรโรตารี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
When I find myself in times of trouble, Rotary always come to me, speaking words of wisdom, Rotary. And in my hour of darkness, they are standing right in front of me, speaking words of wisdom, Rotary.